กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็น EP ที่ 6 แล้วค่ะ EP ที่ 6 ของนารีพระเครื่องค่ะพระบ้านพระเหมานะคะ ทางเรานะคะมีบริการเก็บฟรีปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรที่เบอร์ 0638824958 นะคะ หรือ ID ไลน์มาที่เบอร์ 0638824958 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ มาเป็นการที่ไม่เสียเวลาเลยนะคะ มาเริ่มลำดับที่1เลยค่ะลำดับที่1นะคะ300บาทค่ะพี่ๆค่ะ300บาทค่ะ หลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปี2518นะคะ2518นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ด้านหน้านะคะ300บาทนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ300บาทเท่านั้นค่ะ300บาทนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ นี่นะคะ300บาทนะคะ300บาท ลำดับถัดมานะคะลำดับถัดมานะคะลำดับที่2ค่ะลำดับที่2ค่ะลำดับที่2นะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะพศ ปีพศ251817นะคะ ปีพศ2517นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อายุครบรอบ8รอบนะคะ นี่นะคะเหรียญนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ ลำดับที่2นะคะลำดับที่2นะคะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี17นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่นี่นะ300บาทนะคะ300บาทนะคะ ลำดับถัดมาเลยค่ะลำดับถัดมานะคะลำดับถัดมานะคะ นี่นะคะ คุณแม่บุญเรือนค่ะโต้บุญเติมนะคะ คุณแม่บุญเรือนโต้บุญเติมนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ด้านข้างค่ะลำดับที่3นะคะลำดับที่3 300บาทเหมือนกันค่ะ300บาทเลยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อน้องมาเลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นจานสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะนี่นะคะ พี่ด้านข้างนะคะ คุณแม่บุญเติมบุญเรือนนะคะ คุณแม่บุญเรือนนะคะ โต้บุญเติมนะคะค่ะ300บาทลำดับที่3ค่ะ300บาทลำดับที่3นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่นี่300บาทนะคะ นี่นะคะ300บาทค่ะลำดับที่3นะคะ300บาทค่ะ คุณแม่บุญเรือนนะคะ โต้บุญเติมนะคะลำดับถัดมาค่ะลำดับถัดมานะคะลำดับถัดมานะคะนี่ค่ะ ท้าวเทพสุวรรณนะคะท้าวเทพสุวรรณนะคะ วัด จุฬามณีนะคะ ปี2545นะคะ นี่นะคะท้าวเทพสุวรรณวัดจุฬามณีปี2545นะคะ นี่นะคะพี่มาพร้อมกรอบเลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบแน่นอนเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะท้าวเทพสุวรรณนะคะท้าวเทพสุวรรณนะคะ นี่นะคะ วัดจุฬามณีนะคะ นี่นะคะพี่นี่นะคะสวยๆเลยนะพี่นะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ท้าวเทพสุวรรณนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่300บาทนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 ลำดับที่4นะคะท้าวเทพสุวรรณนะคะ300บาทค่ะ300บาทนะคะ นี่นะคะพี่ๆถ้าสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ลำดับถัดมาเลยค่ะลำดับที่5ค่ะลำดับที่5นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพานสุขนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อพานสุขนะคะ รุ่น1ค่ะ รุ่น1นะคะ นี่นะคะ มาพร้อมกรอบอีกแล้วพี่มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบค่ะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะ300บาทเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปี19นะคะ พี่ค่ะ ปี19นะคะ นี่นะคะ ปี19นะคะ พี่300บาทนะคะ300บาท หลวงพ่อพานสุขนะคะ หลวงพ่อพานสุขนะคะ300บาทนะคะ พี่300บาทนะคะ ลำดับที่5นะคะลำดับที่5หลวงพ่อพานสุขนะคะ รุ่นที่1นะคะ300บาทค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะลำดับที่5ค่ะลำดับที่5ค่ะนี่นะคะลำดับถัดมาค่ะลำดับถัดมาเป็นกล่องนะคะ กล่องสวยๆเลยพี่มาพร้อมกล่องเลยนะจ๊ะพี่จ๋า มาพร้อมกล่องเลยนะพี่จ๋า วัด เขาแหลมนะคะ วัดเขาแหลมนะคะ หลวงพ่อกาหลงค่ะ หมูป่ามหาเวทนะคะ หมูป่ามหาเวทนะคะ นี่นะคะ วัดเขาแหลมนะคะ ของหลวงพ่อกาหลงนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อกาหลงนะคะ วัด เขาแหลมค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะ หมูป่ามหาเวทนะคะ หมูป่ามหาเวทนะคะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะ300บาทนะคะ นี่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ300บาทค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะ สนใจติดต่อน้องมาเลยเลยค่ะ หมูป่ามหาเวทหลวงปู่กาหลงนะคะ หลวงปู่กาหลงนะคะ วัดเขาแหลมนะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะ นี่นะคะ300บาทค่ะ300บาทเลยนะคะพี่ ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ ติดต่อน้องมาได้เลยนะคะลำดับที่6ค่ะหมูป่ามหาเวทนะคะ หลวงปู่กาหลงนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะดูชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ300บาทค่ะ300บาทนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ300บาทค่ะ300บาทค่ะ หลวงปู่ หมูป่ามหาเวทหมูป่ามหาเวทนะคะลำดับที่6ค่ะองค์ถัดมาลำดับที่7ค่ะลำดับที่7นะคะนี่ค่ะ รูปหล่อเหมือน หลวงปู่กวยนะคะรูปหล่อเหมือนหลวงปู่กวยนะคะวัดโพติตารามนะคะปี22นะคะปี2522นะคะ2522นะคะรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อกลวยหรือหลวงปู่กลวยของทุกท่านนะคะนี่นะคะองค์นี้นะคะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ300บาทค่ะลำดับที่เท่าไหร่ลำดับที่7นะคะลำดับที่7นะคะ300บาทนะคะนี่นะคะนี่ด้านล่างค่ะ นี่ล่างด้านล่างนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ นี่ด้านหลังค่ะ300บาทค่ะ300บาทนะคะรูปหล่อหลวงปู่กวยนะคะรูปหล่อหลวงปู่กวยนะคะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958นะคะนี่นะคะ รูปหล่อหลวงปู่กวยนะคะนี่นะคะ วัดโพสิตารามนะคะวัดโพสิตารามนะคะรูปหล่อหลวงปู่กวย300บาทลำดับที่7ค่ะลำดับที่7นะคะท่านใดสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958นะคะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะเป็นรูปเป็นกล่องมาพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์ถัดมานะคะองค์ถัดมานะคะนี่ค่ะ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะหลวงปู่เอี่ยมค่ะเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดสะพานสูงนะคะนนทบุรีนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะนนทบุรีนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ค่ะนี่นะ มาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องเช่นเดียวกันค่ะนี่ค่ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะด้านหลังค่ะ ครบ100 ปีนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะพี่นะนี่300บาทค่ะ300บาทนะคะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ300บาทค่ะ นี่นะคะลำดับที่8นะคะ นี่นะคะ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนนทบุรี300บาทค่ะลำดับที่8นะคะพี่ท่านไหนสนใจต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นี่ลำดับที่เท่าไหร่คะลำดับที่8นะคะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะนี่ด้านหลังเลยค่ะสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะมาพร้อมกล่องแน่นอนค่ะนี่นะคะมาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะพี่ องค์ถัดมาค่ะองค์ถัดมานะคะองค์สุดท้ายของวันค่ะลำดับที่9ค่ะ พระฉลอง25พุทธศตวรรษนะคะพระฉลอง25พุทธศตวรรษนะคะนี่นะคะ มาพร้อมกล่องอีกแล้วค่ะพี่มาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องค่ะนี่นะคะเหรียญค่ะ นี่ค่ะพระฉลองนะคะ25ทศวรรษนะคะ25พุทธศตวรรษนะคะนี่นะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะ300บาทเช่นเดียวกันค่ะลำดับที่9 300บาทเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะพี่ลำดับที่9ของวันแล้วนะคะองค์สุดท้ายแล้วนะคะ300บาทค่ะ300บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะด้านหลังนะคะสวยๆด้านหลังเลยนะคะนี่นะคะนี่ด้านข้างค่ะพี่ค่ะนี่นะคะ นี่ด้านหน้านะคะสวยๆนะคะลำดับที่9พระฉลอง25พุทธทศวรรษนะคะนี่นะคะ องค์ที่9ของวันนะคะวันนี้นะคะน้องก็ขอ นี่นะคะมาพร้อมกล่องไปพร้อมกล่องนะคะนี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยพี่นะคะ ค่ะวันนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าพี่ท่านไหนสนใจติดต่อที่เบอร์ 0638824958 นะคะนี่นะคะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะคะ นี่นะวันนี้นะคะเป็น EP ที่6แล้วนะคะวันนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ